แค่นี้ก็ได้ปลาร้าสับเนี่ยค่ะ เข้มข้นถึงเครื่องอร่อยแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้แพรจะพาทำ ปลาร้าสับนะคะ หรือว่าแจ่วบองอีสานค่ะ รสชาติเข้มข้นถึงเครื่องจัดจ้านถึงรสชาติอีสานแท้ๆเลยนะคะ เพราะแพรเป็นคนอีสานแท้ๆเลยค่ะ สูตรนี้เด็ดมากๆรับรองอร่อยแน่นอนค่ะทำกินทำขายได้เลยนะคะ ทำไม่ยากแต่จะทำยังไงให้อร่อยค่ะ ผักสดผักต้มผักลวกเยอะๆรับรองข้าวหมดหม้อแน่นอนค่ะ ส่วนผสมเคล็ดลับวิธีการทำมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราจะมาทำการคั่ว กระเทียมหอมแดงก่อนนะคะ ตั้งกระทะเปิดเตาใส่ลงไปค่ะ มันคนเรื่อยๆค่ะ คั่วต่อจนสุกหอมดีค่ะ เราจะคั่วหอมแดงกับกระเทียมให้สุกก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยใส่ข่ากับตะไคร้ลงไปทีหลังค่ะ เพราะว่าข่าตะไคร้ เราซอยชิ้นเล็กๆบางๆ เดี๋ยวจะไหม้ก่อนนะคะ แต่หอมกับกระเทียมจะมีน้ำในตัว เราจึงต้องคั่วให้สุกก่อนค่ะ ค่อยคั่ว ข่ากับตะไคร้ทีหลังนะคะ พอหอมกับกระเทียมนะคะ หอมแดงกับกระเทียมของเราเริ่มสุกเหลืองแล้วค่ะ จากนั้นใส่ข่ากับตะไคร้ค่ะ แล้วก็คั่ว ต่อจนทุกอย่างสุกเหลืองหอมดีค่ะ ข่าก็หั่นเป็นชิ้นบางๆ ก็ซอยเล็กๆ ตะไคร้ก็เหมือนกันค่ะ ทำให้สุกไวนะคะ คั่วต่อให้สุกเหลืองดีค่ะ พอทุกอย่างสุกดีแล้วค่ะ หอมดีละเหลืองได้ที่ละ จากนั้นปิดเตาเลยค่ะ ปิดเตาตักใส่ชามพักไว้ค่ะ เดี๋ยวเราจะนำไปตำน้ำพริกกันนะคะ ตำแจ่วบองของเรากันค่ะ ใครจะตำแบบดิบเลยก็ได้นะคะ ก็หอมอร่อยไปอีกแบบ แต่การที่เรานำมาคั่ว จะหอมแล้วก็เก็บได้นานไม่เสีย อร่อยมากกว่านะคะ ส่วนผสมในการทำปลาร้าสับของเรานะคะ ก็จะมีปลาร้าสับค่ะ หอมแดงกระเทียมค่ะ ตะไคร้ที่เราคั่วใหม่ๆหอมๆเมื่อกี้นะคะ แล้วก็พริกป่นค่ะ น้ำมะขามเปียก น้ำตาลทรายตัดเค็มนิดหน่อย ใครไม่ชอบไม่ต้องใส่นะคะ ผงชูรสตามชอบ แล้วก็ใบมะกรูดซอยค่ะ ส่วนผสมของเราพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปลงมือตำกันเลยค่ะ เตรียมครกที่จะใช้ตำค่ะ จากนั้นใส่ที่เราคั่วไว้เมื่อกี้นะคะ ใส่ลงไปค่ะ จากนั้นตำให้แหลกดีค่ะ ตำให้ละเอียดดี ใครจะเอาพอหยาบๆหรือว่าละเอียดยิบเลยก็ตามชอบนะคะ พอเราตำทุกอย่างละเอียดดีแล้วค่ะ จากนั้นเราจะใส่ปลาร้าสับลงไปนะคะ ใครจะซื้อมาหรือว่าสับเองก็ได้ค่ะ แล้วก็ตามด้วยพริกป่นค่ะ คั่วเองใหม่ๆหอมๆจะอร่อยนะคะ ตามด้วยน้ำตาลทรายตัดเค็มนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ตำให้เข้ากันก่อนค่ะ ความเผ็ดปรับได้ตามชอบเลยนะคะ ใครชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยใส่ไปค่ะ ตำให้ทุกอย่างเข้ากันดีค่ะ พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็จะปรุงเปรี้ยวด้วยน้ำมะขามเปียกค่ะ แล้วก็ตามด้วยใบมะกรูดซอยค่ะ เพิ่มความหอมดับกลิ่นคาวนะคะ ตำให้เข้ากันอีกทีนึงค่ะ ผงชูรสตามชอบเลยนะคะ มากน้อยใส่ไปค่ะ ใครไม่ชอบไม่ต้องใส่ค่ะ แต่ใส่ก็ยิ่งจะนัวอร่อยมากยิ่งขึ้นนะคะ แค่นี้ก็ได้ปลาร้าสับเนี่ยค่ะ เข้มข้นถึงเครื่องอร่อยแน่นอนค่ะ ทำกินเองได้ไม่ยากค่ะ ลงทุนไม่กี่บาทนะคะ แต่ทำแล้วได้ครกใหญ่เลยค่ะ ไม่ต้องไปสั่งเขาให้ยุ่งยากนะคะ ทำกินเองสะอาดปลอดภัยรับรองอร่อยแน่นอนค่ะ ใครไม่ทานดิบนำไปผัดให้สุกดีนะคะ พอสุกดีพักให้เย็น เก็บใส่กระปุก เก็บใส่ตู้เย็น เก็บไว้ทานได้นานเป็นเดือนๆ ไม่เน่าไม่เสียค่ะ ปลาร้าสับค่ะ หรือแจ่วบองอีสานค่ะ สูตรของแพรวนี้เด็ดมากๆ รับรองอร่อยแน่นอน แค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟพร้อมทานแล้วค่ะ ผักต้มผักสดผักลวกได้หมดเลยนะคะ ปลาร้าสับของเราก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟพร้อมทานแล้วค่ะ ผักเยอะๆรับรองข้าวหมดหม้อแน่นอนค่ะ ถ้าเกิดใครไม่ชอบทานดิบอย่างที่บอกก็นำไปผัดให้สุกดีนะคะ ผักสดผักต้มผักลวกต่างๆตามชอบได้เลยค่ะ ลองไปทำดูค่ะ สูตรนี้เด็ดมากๆ รับรองอร่อยแน่นอนค่ะ เข้มข้นถึงเครื่องเผ็ดกำลังดีนะคะ จัดจ้านอร่อยสุดๆเลยค่ะ ถึงรสชาติของอีสานแท้ๆเลยนะคะ ลองไปทำดูค่ะ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดรูปกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแพรวด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ